สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ โอ้ ทางพุ้นลงทานตัวนั้น สอยดาวบ่ มาฮอดมาถึงนี่ครับ โอ้ย แอดมินจักมาแต่ยามใด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่าวตุ้ย
เจ้าฮู้บ่เสี่ยบี้
ฮะ
เป็นหยังแอดมินจังนั่งนั่นนี่
เป็นหยังนั่งโซเวนี่
เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อว่า อีหยังอะ อีหยังอะ
จะไปย่างหาเอง
อีหลีอะ ป๊าด
จะไปย่างหาคำตอบเอง ข้อยบอกส่ำนี้แหละ
ถามกรรมการแล้วองค์หนึ่ง
บ่จัก แต่เจ้าแค่นี้แหละ ข้อยบอกส่ำนี้
เพิ่นบอกว่าบัตรหน้างานแค่ 20 บาท ป๊าด
ทำมานานแล้วด้วย
ทำมานานแล้วด้วย
เจ้าไปหาคำตอบให้ FC เบิ่ง
อยากฮู้คำตอบอยู่เด้
ไปหาคำตอบ
เออ อยากฮู้คำตอบ เป็นหยังยังเพิ่นขายบัตรแค่ 20 บาท
ย่างไปทุกคนได้
แต่ก่อนอื่นก่อนสิย่างไปเด้อ ยินดีนำ
โอ้ ข่อยแม่น ข่อย
บ่อยากเชื่อ
เชื่อ เชื่อโลด ข่อยโพสต์ตั้งแต่ได้ลงช่องตั้งแต่ 50,000 แรกแล้ว
บ่แม่น ไอ้นั่นมันเท่าไหร่ ได้เข้าถึงอนุมัติแล้ว
โอ้ เวลาที่ถึงมาแรกนะบ่
บ่ สิได้มีทรัพย์สินเป็นของเจ้าของ
ใช่ มาอยู่สาวน้อย อ่ะ ตรงๆ บอกตรงๆ อ่ะ สิบอกให้ฟัง อ่ะ เจ้าบ่ต้องสัมภาษณ์ไผมื้อนี้ สัมภาษณ์
สัมภาษณ์เลย
ข้อยมาอยู่สาวน้อยปีที่ 6 มีบ้านแล้ว ก็แค่มีแค่ตั้งโครงไว้ซื่อเนาะ สี่หลัง สี่หลังเป็นหยัง ข้อยเฮ็ดแบบมักเฮ็ดแบบรีสอร์ท ข้อยเฮ็ดไปแล้ว ข้อยมีที่มีหยังเรียบร้อยแล้ว อีกมื้อมื้อ ที่จริงนัดไปเอามื้อนี้แหละ แต่วันที่ 29 ได้นำเขาเจ้าแล้ว
โอ้
มีบ้านมีรถแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับแอดมินตุ้ยด้วยนะครับ แอดมินบ่าวตุ้ย เพิ่นยื่นบ่จักมื้อหนึ่ง
3 มื้อ
3 มื้อ เซลล์อนุมัติ โอ้ ว่าแล้วขนลุก เซลล์อนุมัติรถป้ายแดง ใหม่ๆ เลย นี่แหละ คนคิดดีทำดีกับองค์กร อยู่กับองค์กร อยู่กับผู้บริหาร หนุ่มโจ ยมนินทร์ มีแต่ได้ดีไปหน้า คิดดีทำดีต่อองค์กร พี่น้องเบิ่งเอาเองละ บ่ต้องเอาหลาย
ข้อยก็เงือจะได้ ข้อยคิดว่า โอ้ จักเดือนหนึ่ง อาจจะว่าจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ได้ คือเจ้านัดตั้งแต่ 2 มื้อแรกอะ
เออ แต่เจ้าเองก็เว้ามาหลายรอบแล้วเนาะว่าอยากได้รถเป็นของเจ้าของ มีบ้านมีหยังแล้วก็อยากมีรถเป็นของเจ้าของ
บ้านยังบ่ทันแล้วดอก แต่คิดว่า
คิดว่า แต่ว่าไอ้รถนี่มันสำคัญ เพราะว่าเฮาใช้เดินทางไปนั่นไปนี่
แม่นครับ บ่ได้ขี่ว่าตลอดดอก หมายความว่าระยะทางที่มันนั่นน่ะ เฮาก็จอดไว้ แต่หากคิดอยู่ว่า เอ๊ะ มาอยู่สาวน้อย
อยากมีของเป็นทรัพย์สินของเจ้าของ แต่ว่าหลายคนใน แม้กระทั่งศิลปิน แม้กระทั่งครูฝึกหยังอย่างกับออกรถมาหลายคนแล้ว บ่อยากเชื่อ บ่าวตุ้ยนี่นะ ทั้งทำหน้าที่คอนวอย แล้วก็เอาไปเอามาบอสโจตั้งเป็นแอดมินมานี่
ครับ
หน้างาน อู้ เฮ้ย แป๊บเดียวหนึ่ง
ปีเดียวมั้ง
บ่ ไอแอดมินนี่บ่ถึงฮอดเดือนซ้ำ
2 เดือน
เออ 2 เดือน
ส่วนแอดมินก็เป็นมาแต่โดนแล้วล่ะ
เออ พอขึ้นแอดมินปุ๊บ ป๊า ดโธ่
โอ้ย ข้อยคิดไปแต่โดนแล้วเสี่ย
รถป้ายแดงเข้าจ้อย
เก็บสะสมมาแหละ ก็ต้องขอบคุณบอสโจแหละ ขอบคุณซ้อแล้วก็
ครับ
เอาตรงๆ เนาะ พูดตรงๆ เลยนะ ขอบคุณ FC นะ เอาตรงๆ อ่ะ เอาตรงๆ เลย ผมไม่ได้อวยนะ เพราะว่าผมก็อยู่เบื้อง เจ้าก็เห็นผมแต่โดนแล้วเนาะ อยู่เบื้องหลังมานานแล้ว
แม่น
ก็ถือกล้องให้บอสให้แม่สุภาพแต่โดนแล้ว เพิ่งมาเปิดตัวนี้เจ้าของกับเมื่อปี
ปีที่แล้ว
ตอนอีหล่ามา มาดังอีหลี ดังอีหลี
ดังอีหลีก็ย้อนอีหล่า
แม่น เอาตรงๆ อ่ะ
ถึงแสนซับสไครบ์นี่ก็ย้อนอีหล่า
เอาตรงๆ อ่ะ
บ่แม่นแต่ช่องบ่าวตุ้ยดอก ช่องเสี่ยบี้คือกัน
ทุกคนแหละ เอา แต่เพียงแต่ว่านี่เราไม่ดราม่าไม่อะไรครับ คือเราพูดตามความจริง
ความเป็นจริง
เพราะว่าบ่าวตุ้ยเป็นคนตรง คนจริงๆ แล้วว่าบ่ได้ย้อนอีหล่าจริงๆ FC อีหล่าจริงๆ อันนี้
คือจั่งเฮาเคยคุยกันอยู่ไสวะ ลาดกระบังเนาะ
เอ้า เดี๋ยวผมขอ ผมบ่เคยลืมเรื่องหนึ่งนะ อันนี้บ่แม่นว่าเว้าให้เสี่ยบี้เด้อ เว้าความดีเสี่ยบี้เด้อ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมลงแบบผมช่วงโควิด ผมไม่มีเลย ผมทักมาขอยืมตังค์เสี่ยบี้ 300 เสี่ยบี้ให้ผมครับ บ่เอานำครับ อันนี้ผมบ่เคยลืม 300 จริงๆ ผมบ่อาย เรื่องนี้ผมไม่อายด้วย
แต่ว่าตอนนั้นก็บ่ได้ค่อยมีเงินดอกว่า
เจ้าก็บ่มีครับ
เพราะว่าเจ๊งคือกันตอนนั้น เฮาก็เลย โอ้ย คนลำบาก เพราะว่าเฮาเคยมีเนาะ เคยรวย
ใช่
พอมันลำบากปุ๊บ เฮาคิดเห็นตัวเจ้าของ เฮาก็เลย แม่น เอ้ย คนหนึ่งลำบาก เฮาก็พอมีอยู่
แม่น
ก็เลยแบ่งให้
จากไม่มีตังค์เลยนะ ผมก็บ่มีเลย
ก็เลยแบ่งโอนให้บ่าวตุ้ย
ทักหาไผน้องว่ะ ก็เลยเห็นเสี่ยบี้ออนอยู่ก็เลยนั่นแหละ อันนี้ขอบคุณเสี่ยบี้
แต่เฮาให้ปุ๊บ ก็มาถามอยู่ว่าเอาคืนบ่
แม่น สิโอนให้
สิโอนให้ เฮาว่าบ่ต้องดอก แบ่งกันกินแบ่งกันใช้
ไปหู
คนเฮาขอกินแล้วก็มานั่นนี่เฮาหลายกว่าอีก
ไปหูมาใส่ เสี่ยบี้รู้โลกรู้นั่นนี่
<laughs> บ่แม่นหยังเด้ บ่แม่นหยังเด้ เดี๋ยวก่อน เจ้าเคยถืกหมอดูดูดวงแม่นบ่
แม่น
อยู่ยโส
แม่น
เมื่อวานสัมภาษณ์บักตัน
โอ้ ฮู้แล้ว ฮู้แล้วว่าไผ ฮู้แล้ว
สัมภาษณ์บักตัน บัดนี้บักตันว่า อ้าย พ่อ มันเอิ้นเฮาพ่อได้เด้นี่ เพราะว่าเฮาพามันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาย ครับ มันว่า พ่อ เชื่อบ่ หมอดูทักผม บ่แม่นทักผมผู้เดียว ทักบ่าวตุ้ยนำ ทักนี่นำ ขนลุกคือกันเห็นบ่ บัดนี้บ่อยากเชื่อว่าสิเป๊ะสิแม่นปานนี้ ทักบ่าวตุ้ยว่าบ่าวตุ้ยสิได้รถ
แม่นก็แม่น
ทักบ่าวตุ้ยว่าสิได้รถ ก็บ่าวตุ้ยได้รถอีหลี
แม่นก็แม่น
ทักผมว่าผมแม่นคนเขียนเพลงบ่ เขียนประพันธ์อิหยังขึ้นมาบ่ สิดังเด้ ก็ดังอีหลีบัดนี้
แม่นก็แม่นโพด เดี๋ยวสิ ถ้ามีโอกาสสิไปหาลาวอยู่ แม่นก็แม่นโพด
บัดนี้ บุงแนวขนลุกพี่น้อง ลุกมายังไง
ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยว มื้อได้รถมา ขอเบิ่งแยงนำแหน่เด้อจักหน่อย
ได้ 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 บ่มีปัญหาดอก
ให้เขาสิเอามาส่งบ่ หรือสิไปเอาเอง
ไปรับที่โดมครับ ลางาน ไปรับที่โดม เพราะว่าสิเอารถคันเก่าไปจอดไว้ พูดง่ายเนาะ เสี่ยบี้รู้โลกรู้ โลกจำไว้ ถ้าเสี่ยบี้รู้อะไรอะ โลกรู้ อุตส่าห์ปิดเงียบไปนะ แต่ขอบคุณอีกเด้อ สาวน้อยเฮาถือว่า
แม่น
องค์กรถือว่าเหนียวแน่นเด้อ
แม่น
อันเหนียวแน่นจริง ถ้าใครมาอยู่นี่
ครับ
ถ้าคิดดีทำดีเนี่ย
ใช่
รับรองไปทำอะไรใครๆก็อยากได้นะเซลส์บอกว่า
ครับ
อุ้ย เอาเลยผ่าน เอา อันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
ต้องขอบคุณ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
เสี่ยบี้อยากเว้าอยากหยังมากมากเลยว่า อยากให้แฟนคลับ FC ที่ตอนนี้กำลังมีกระแสดราม่านู่นนี่นั่น อยากให้รักเหมือนพวกเรารักกันนี่แหละ
เอาง่ายๆ บ่ต้องบอกหยังหลาย บอสตอบแล้ว นั่นแหละ ไปดูต่อ บอสตอบแล้ว
นั่นแหละ
เอา ขอบคุณเสี่ย
ครับ
ง่ายเลย โอ้ยเนาะ อุตส่าห์ปิดไปนะ เจ้านี่
เออ
ครับ อีเสี่ยบี้
เอา คอมเมนต์มาหลายๆ ให้กำลังใจบ่าวตุ้ย
บ่ได้อยากโชว์อย่างนั้นหรอก
บ่ได้อยากโชว์หรอก แต่ว่าคอมเมนต์มาหลายๆ ในความคิดดีทำดีของบ่าวตุ้ย อย่างที่ท่านได้เห็นในทั้งไลฟ์สดทางเพจ ไลฟ์สดทางยูทูบของสาวน้อย
นะ ที่สิพังสิล้มสิตายเนี่ยผมแล่น
แล่น เห็นอยู่
บอกให้ฟังว่าเรื่องจริงมันทำทุกอย่าง
แล้วก็ตั้งแต่มาอยู่กับคุณแม่ใหม่ๆ ตั้งแต่มาอยู่กับป๋าอำนาจใหม่ๆ เนี่ย โตแล่นเลย
โอ้ บ่เคยเกี่ยงนะครับ
ขนาดตกเวทีพี่น้อง เคยได้
ซี่โครงหักนะ
บ่มีไผฮู้บ่
ไม่ได้บอก ไม่ค่อยบอก เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็น
ตั้งแต่สมัยนวนครเนาะ
ที่หน้าฟิวเจอร์
เออ หน้าฟิวเจอร์ กิมซ่า
เกือบบ่ได้อยู่กับพี่น้อง
เกือบบ่ได้อยู่กับพี่น้องเลย ตกเวที
3 เดือน
เปีย กระดูกแตก
โอ้ หลายอย่าง
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตั้งเป็นอาทิตย์
3 เดือน
เออ ทักหาเสี่ยบี้อยู่ว่านอนโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
ให้เขาไปเบิ่งให้ทางนี้
ขอบคุณหลายๆ
ป๋าอำนาจก็ถ้าแวะผ่านก็ไปเบิ่งให้แหน่เด้อ ป๋าอำนาจก็เพิ่นก็ติดงานเนาะ นี่ละ คนดีขององค์กร ก็สิมีแบบนี้แหละ แล้วก็ฝากถึงพี่น้อง บ่ต้องมองไกล มองบุคลากรในสาวน้อยเฮานี่แหละ ใครคิดดีทำดีก็จะมีวันนี้
เจ้า เจ้าเนี่ยไปยอมเจ้า
ยอมหยัง
ไปเข้าถึง ไปอุตส่าห์ปิดเนี่ย อุตส่าห์บ่บอกว่าสิมาเทื่อเดียวมาเปิดให้บอสนะ
เอ้า บัดนี้ช่องแรก ช่องแรก โลกรู้
ช่องแรกนี่นะเนี่ย ข่อยบ่ว่าสิบอก ข่อยว่าสิ
ช่องแรกโลกรู้
ว่าสิถ่ายเจ้าของ
เออ
อ๋อ เดี๋ยวไหนๆกันไหนๆ เอา มันไม่ได้อวดหรอก เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนดู ไหนดู
ให้ดูเลยอ่ะ เพราะว่ามัน ข่อยภูมิใจเด้
โอ้ย
ข่อยได้จากสาวน้อยไหม
เจ้าภูมิใจมาแต่ไหน ข่อยก็ภูมิใจว่า โอ้ จากแต่ก่อนเนาะ
บ่มีหยังนะ
บ่มี เจ้าบ่มีหยังอีหลี
เออ
สมัยก่อนเขา ข่อยมี ข่อยไปหาหมู่เจ้านี่ โอ้ย
ข่อยเสียจักร้อยจักนั่นนะ
เออ จักร้อย 200 ยืมขอแหน่ ใส่แหน่
ส่วนมากเจ้ามีแต่ให้หรอก
เออ ข่อยมันเป็นผู้ให้อยู่แล้ว ข่อยเกิดมาเป็นพระเวสสันดร
บึ้ง
ขอกิน
เอาพี่น้อง เอา ตัวนี้เอา
นี่ครับ
นี่แหละ ห้าประตูตัวนี้แหละ
โอ้ย งามหลาย
ใหม่แล้วครับ เอา นี่แหละ
เออ
กล้าโชว์ครับ เพราะว่าจากสาวน้อยเนี่ย
เออ ด้วยน้ำพักน้ำแรง
ตั้งชื่อมา
ตั้งชื่อว่าหยัง
ก็แล้วแต่
บ่ ตั้งชื่อรถว่าหยังนี่
บ่ทัน
บ่ได้ตั้งอยู่
ให้เพิ่นตั้งเถอะ เอฟซี
เอ้า เอฟซี ตั้งชื่อรถให้เพิ่นแหน่ น้องพารวยกับ โอ้ สิบคือยายไล่กับบ่แม่น น้องนำโชค
น้องหยังก็ซ่างว่า
น้องขนเงินหยังว่าไป ตั้งชื่อมาให้เพิ่นแหน่
คิดดีทำดีพี่น้องสิ่งดีตามมาแน่นอน
ครับ ครับ
100%
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปรายงานสถานที่ก่อน
ย่อมเจ้า
<laughs> <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ